ครับสวัสดีครับวันนี้แคบหมู Channel นะครับ ก็มีรถ คามิโอนะครับสีเขียว มานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็เบื้องต้นก็เห็นแม็กกันมาก่อนเลยไกลๆนะครับแม็ก17ล้อโตอยู่สูงนะครับ สามารถไป ขึ้นป่าขึ้นเขาอะไรเล็กๆน้อยๆได้สบายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูรถกันเลยนะครับ คันนี้บางนะครับ ร่องรอยมีบ้างนะครับตามการใช้งาน นะครับ โอเคนะครับ ก็ไปกันช้าๆนะครับเพราะว่ากล้องมันอาจจะเบลอนิดนึง อยากได้รูปอยากได้อะไรนะครับเพิ่มเติมได้ add ไลน์ ได้นะครับโทรมาถาม ส่งไลน์ส่งอะไรกันดูรูปเพิ่มเติมได้ครับ โอเคครับนี่กันชนนะครับ ฝากระโปรงนะครับ โอเคครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามคลิปเลย ครับก็จะแก้ม นะครับ โอเคนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับมันก็จะตรงเนี้ย จะมี ตามนะครับ ฝาท้ายนะครับฝาท้าย โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายในด้านหลังกันเลยครับ นี่ครับโช้คนะครับ ยัง ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ครับผม สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะครับ ยังอยู่นะครับ โอเคดูขอบดูสันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะพากันไปดูในรถนะครับ ก็พูดไม่ค่อยเก่งแล้วครับมัน แต่บรรยากาศยามเย็นนี่สวยมาก นี่ครับมาดูภายในกัน ขอบประตูนะครับ ครับผม นี่นะครับ ตามนี้นะครับตามจริงเลยนะครับ เบาะมีขาดนะครับขาดด้านหน้าขวาเล็กน้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องยนต์กัน นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลองนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ โอเคครับ ทีเดียวติดนะครับ สติกเกอร์นะครับโรงงานยังอยู่นะครับ จุดยึดท่อแอร์เดิมๆช่องฝาทองไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับ โอเคครับฝากระโปรง เราไปดูนะครับ ไม่พ่นไม่ไอนะครับ โอเคนะครับ ตามขอบตามตะเข็บนะครับคานหน้า หมุดดำนะครับ หมุดดำโรงงานครับผม แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเนาะ ก็ มีอะไรนะครับ ก็สนใจติดต่อนะครับ 0910754809 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 0910754809 นะครับ ราคา 115,000 บาทครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศครับผม จะต่อจะรอยังไงก็โทรมาคุยกันก่อนครับ อยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมก็เดี๋ยวส่งรูปให้ดูกันนะครับ หรือเปิดกล้องให้ดูกันสดๆเลยจะดูตรงไหนพาไปดูครับผม โอเคนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ฝาก กด Subscribe อะไรก็ได้ที่ติดตามครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ